หวังว่าวันนี้ พี่จะไม่ตกอีกนะ นี่ค่ะกระตุกกระเกินกิกอะ ลองลงก่อนลงก่อน การ ไม่ได้มาใกล้ฉัน เตรียมไม่ทันค่ะ เออเมื่อกี้เพื่อน เอาเมื่อกี้ ทำไมพวกมึงหนี มา ไม่ใช่เลยนะ เอออันนี้กูไม่เกี่ยวนะ เกี่ยวกับมาสเตอร์เองกูไม่เกี่ยว ใครจะคิดว่าอยู่คนนี้กระโปรงอ่ะ เกียงโจงอีกแล้วกูว่าหนีออกไปทางอื่น ไปค่ะ งาเครื่องของที่ควงจะเป็นของไปช่วย งากระโดงงากระโดงกระภาพงากระโดง งาเครื่องของคือทำไง แกก็เข้าใจกระภาพ แกก็เคยไม่ช่วยก็ง่ายๆก็อยู่ง่ายแกภาพกระตุกอีกแล้วโว้ย อ่ะงั้นเครื่องของไปหนึ่งคน ปิงขึ้นอีกแล้วเหรอ โอ้น่าเกลียดกันเครื่องนี้ ไปค่ะกูไป ค่ะกูไปค่ะกูไปค่ะ กูไป ค่ะกูไม่อยู่ค่ะ บอกก็ไม่ช่วยแต่ก็งั้นไปอะค่ะ อุ้ยเพื่อน ไปอยู่ไงเนี่ย เนี่ยค่ะ ไม่อยู่ เงาไม่อยู่เงาไม่อยู่เงาไม่อยู่ มาตรงนี้แล้วกันเนาะ อ่ะเพื่อ กลับ มาสักหน่อย แล้วได้ปังกันกับอะไรมาเนี่ย <laughs> เนี่ยค่ะสภาพ แล้วโกอ่ะเพิ่มมาเพิ่มมา หิวหิวหิว หิวกันหิวกันเอามาตรงนี้แหละอ่ะ ลอกกันได้ไงเนี่ย ลอกกันได้ไงเนี่ย บ๊ายบาย พวกเราลอกกันได้ไงก่อน ลงกันกี่คน ลอกกันงงๆ ก็คือสุดท้าย เพื่อน คืออีกคน เอาเคยเป็นงานเครื่องหุงเหรอโทษเพื่อน เดี๋ยวปั่นกันให้ทันเลย จะลงหมูเนี่ยอะ กำลังไปกำลังไปกำลังไป เออ ปิงเหรอ อ๋อปิงแกปิงแก เออ ก็ไม่ดีจริงเลย อุ้ยจ้า ชักเกงว่า คือไม่ค่อยแปลกใจพอกันก็เกี่ยวบ่อย ยิ่งถ้าเกิดรวมกันเยอะๆอะ ตรงนี้คือปิงมันค่อนข้างแย่เอาตามตรงนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม แต่เอาเถอะถือว่าลองเนาะ ไปอะค่ะ เก็บของอะ เอ ไม่ใครๆแอบก่อนค่ะเพื่อน แอบก่อนงั้นงง ไม่เคยกดรหัส เฮ้ยสวยมาก ข้าง โอ้โห มาจากเครื่องก็มี ดูดาวเปลี่ยนแปลงเป้าหมาย คือไม่ได้เก่งก็กล้องแอบเนี่ย ปึ๊บ อืมไม่พอเกินบินผ่านเลย อืม <laughs> คือเพราะอ่ะลงแล้วลงแล้วหนึ่งคน โอเคแก่งวี ไอ้เรื่องเธอนี่ไปหนักน่าสงสารมาก ดีนะถ้าทีมนี้ไม่ได้ว่าเป็น ตัวของทางด้านพร้อมแบบ ไม่งั้นอารมณ์คงแปลกๆเป็นเครื่องแฮกติกของอันนี้แล้วกัน ไม่ได้ เนี่ย แม่ หมูว่าปั่นเก่าให้ ก็คือเก่งนะ ถ้านับรวมเครื่องนี้แล้วเนี่ย มาซ้ำต่อให้นี่คือ แป๊บเดียวแป๊บเดียว มีโอกาสเกิด สูสีได้นะ มีโอกาสสูง เครื่องไหนดีอะ อ้าว เออตรงนี้เครื่อง ใหม่ ไปแล้วไปแล้วนี่ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ ค่ะ ต่อไปก็คือโอ้ยกูใกล้กูเว้ย กูใกล้มาหาฉันเนี่ย โอเค โอ้โห ฝาภาคด้วย โอ้โหพี่มันอยากมาตรงนี้ด้วย โอ้ โอเคเปลี่ยนเป้าหมายเปลี่ยนเป้าหมายรอไปรอไป โอ้ปังคง ปินจ้า แทงหนูแค่ อยู่ไหนกัน ชิบหายอะ ปะกะเพราเหรอ อ่ะเขากี่ก็